ยามเมื่อลม
เคารพพี่ให้เกียรติเพื่อนคอยเตือนน้อง รักพวกพ้องประสานงานการศึกษา เป็นแบบอย่างธำรงตนคนลือชา ทรงคุณค่าทำให้เห็นเป็นตำนาน มุทิตานบวันทาคารวะ ขอบุญยะบันดาลสุขเกษมศรี จักจดจำบันทึกไว้ในความดี บุรุษนี้นามประทีปเนาวรัตน์
สวัสดีครับมวลมิตรพี่น้องการศึกษาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีนะครับ ที่ให้กับผมได้มาพูดถึงความรู้สึกสำหรับคนเกษียณอายุราชการในปีงบประมาณ 2567 ในครั้งนี้นะครับ ซึ่งครั้งนี้ถือว่าเป็นปีที่สำคัญบุคลากรคนหนึ่งเป็นปูชนียบุคคลทางการศึกษา เป็นนักประสานงาน เป็นนักออกแบบนะครับแล้วก็เป็นนักคิดนะครับที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนพี่น้องนะครับ ทางการศึกษานะครับ พัฒนาการศึกษาด้วยดีตลอดมา โดยเฉพาะในอำเภอสะบ้าย้อยก็คือคุณพี่ประทีปเนาวรัตน์นะครับ ซึ่งเป็นประธานเครือข่ายสถานศึกษาอำเภอสะบ้าย้อย เป็นผู้บริหารโรงเรียนหลักของอำเภอสะบ้าย้อยนะครับ และก็ท่านพี่เป็นนักประสานไม่ว่าจะเป็นกระทรวงศึกษาธิการเราทั้งกระทรวงมหาดไทยทั้งนายอำเภอทั้งนายกอบตนะครับ และก็เป็นนักหลอมรวมของพี่น้องเพื่อนผู้บริหารในอำเภอสะบ้าย้อย เป็นนักกิจกรรมคนหนึ่งนะครับ เมื่อถึงเวลาเดือนกันยายนนะครับ เป็นปีที่คนที่อยู่ในระบบต้องออกไปจากในระบบเนื่องจากเกษียณอายุราชการ ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าในเมื่อพี่เขาทุ่มเทกับชีวิตราชการมา เป็นห้วงเวลาหนึ่งแล้วนะครับ ได้รับการพัฒนาการศึกษาเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดิน เพื่อชาติศาสนาราชบัลลังก์ตลอดมา ในบัดนี้พี่ถึงเวลาที่ต้องพักผ่อนกับการทำงานในระบบ แต่คิดว่าจะเป็นบุคลากร เป็นที่ปรึกษาให้กับน้องๆ เป็นนักประสานงานให้กับน้องๆ เหมือนเช่นเคยตลอดมานะครับ ก็ขอให้คุณพี่มีแต่ความสุขนะครับ กับชีวิตที่พี่ด้วยได้ทุ่มเทมากับชีวิตราชการ และต่อไปนี้จะไปอยู่กับครอบครัว ไปทำงานที่นอกระบบนะครับ แต่พี่อย่าลืมว่าสงขลาเขต 3 และก็เพื่อนพี่น้องของอำเภอสะบ้าย้อยและสงขลาเขต 3 ทุกคนยังรักและเคารพพี่ ขอบคุณพี่ตลอดมาที่ให้การดูแลสงขลาเขต 3 และก็ร่วมกันพัฒนาตลอดมา ขอให้พี่มีความสุขครับ ขอบคุณมาก
พี่น้องชาวอำเภอสะบ้าย้อยที่รักและเคารพทุกท่าน ผมคนหนึ่งขอแสดงความเสียดาย บุคคลสำคัญคนหนึ่งร่วมกับท่าน ผู้ซึ่งได้ทำคุณงามความดีไว้กับอำเภอสะบ้าย้อย เปรียบเสมือนเสาหลักเสาหนึ่งของอำเภอสะบ้าย้อย คือท่าน ผอ.ประทีป นวรัตน์ ซึ่งวันนี้ท่านได้เกษียณอายุราชการไปตามวาระ ท่านได้ทิ้งภาระอันหนักอึ้ง แล้วก็ปล่อยวางทุกอย่าง ต่อไปท่านจะไม่มีตำแหน่ง แต่คุณงามความดีของท่านที่สร้างไว้ จะเหลือเพียงตำนาน ให้ครูรุ่นหลังได้กล่าวขานในสิ่งที่ดีงามของท่าน เข้าใจความรู้สึกของครูที่เกษียณอายุราชการ ค่อนชีวิตเราอยู่กับโรงเรียน ตั้งแต่ชั้นอนุบาลไปถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย เข้ามหาลัย แล้วก็กลับมาทำงานที่โรงเรียน ความผูกพันกับโรงเรียน ย่อมเข้าใจว่าท่านมีความรู้สึกที่ลึกซึ้งกับโรงเรียน ต่อไปเมื่อท่านเกษียณอายุราชการ ท่านจะต้องเจอกับสาม จ ที่ท่านเราต้องพบ จ ที่หนึ่งคือท่านจน จนลง เนื่องจากเงินเดือนท่านลดน้อยลง เงินประจำตำแหน่งท่านถูกตัด เพราะฉะนั้นพึงระมัดระวังในการใช้จ่าย อันที่สองคือจำ คนที่มีอายุความจำย่อมลดน้อยถอยลงเป็นธรรมดา ฝากท่านไว้ฝึกฝนสมองความคิดที่ดีงามตลอดไป จ ที่สามคือเจ็บ แน่นอนคนที่สูงวัยย่อมเจ็บป่วยเจ็บไข้เป็นธรรมดา แต่เชื่อว่าท่านจะรักษาสุขภาพของท่านได้เป็นอย่างดี ท่านที่เคารพครับ ฝากท่าน ผอ. ประทีปว่า ลองคิดดูครับ ถ้าเราเข้าไปในร้านสะดวกซื้อโค้กมีราคา 10 บาท แต่ถ้าเราไปซื้อในร้านอาหาร 20 บาท ถ้าซื้อในโรงภาพยนตร์ท่านต้องใช้เงินถึง 30 บาท ถ้าซื้อบนเครื่องบิน ราคาโค้กขวดนี้จะราคาถึง 50 บาท จึงอยากถามท่านว่าเราจะเป็นโค้กในเซเว่นร้านสะดวกซื้อหรือจะเป็นโค้กที่สูงค่าอยู่บนเครื่องบิน ผมเชื่อว่าอันนี้ท่านทำได้ดีความมีประโยชน์จำไว้อย่างหนึ่งว่าต่อไปนี้ท่านไม่มีตำแหน่ง ท่านมีแต่ตำนานที่ลูกหลานจะได้กล่าวขานถึงตลอดไปเกษียณอายุราชการนี้ก็ขอฝากให้ท่านผอ.ประทีปซึ่งอยู่ในวัยเกษียณจงมีความสุขกับชีวิตสังคมถ้ารับใช้ได้ก็ขอให้รับใช้สังคมได้สืบต่อไป ท่านจะทรงคุณค่าเหมือนโค้กที่อยู่บนเครื่องบิน ขอให้ท่านมีความสุขฝากท่านว่าตำแหน่งอยู่ไม่นานแต่ตำนานชั่วนาตาปี ขอให้น้องมีความสุขตลอดไปขอบคุณครับ
ครับผมเรียนผอ.ประทีปนวรัตน์ครับแล้วก็ผู้บริหารเครือข่ายอำเภอสะบ้าย้อยคุณครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอสะบ้าย้อยทุกท่านครับ เมื่อถึงเดือนกันยายนในปีนี้ก็ผอ.ประทีปได้ถึงวันเกษียณอายุราชการนะครับ ก็รู้สึกเรามีความผูกพันกันมายาวนานนะครับ ผมก็รู้สึกใจหายเหมือนกันว่าตั้งแต่เป็นครูด้วยกันมาเมื่อปี 2533 นะครับที่โรงเรียนบ้านบาโหยเราก็อยู่ด้วยกันอย่างใกล้ชิดมาตลอดระยะเวลา 5-6 ปีนะครับไปไหนก็ไปด้วยกันกินด้วยกันนอนด้วยกันประโมด้วยกันมาตลอดนะครับจนถึงวันนี้ 30 ปีล่วงผ่านมา 30 กว่าปีแล้วนะครับเมื่อหมดเวลาของทางราชการนะครับก็ขอให้พี่ประทีปผอ.ประทีปได้ใช้ชีวิตหลังจาก 60 ปีอย่างมีความสุขที่บ้านหรือที่ตรงไหนก็ได้แต่ที่ผอ.ประทีปได้ยังมีหน้าที่รับผิดชอบหรือยังช่วยงานสังคมอยู่นะครับผมแล้วก็น้องๆทุกคนนะครับทางอำเภอเทพาด้วยยังรู้สึกผูกพันกับพี่ประทีปแล้วก็รวมไปถึงบุคลากรในอำเภอสะบ้าย้อยทุกท่านเราอยู่ด้วยกันมานะครับเทพาสะบ้าย้อยผูกพันกันมายาวนานก็เป็นเพราะพี่ประทีปคนหนึ่งที่สร้างความผูกพันเหล่านี้เกิดขึ้นก็ขออำนวยอวยพรให้พี่ประทีปได้มีความสุขในการใช้ชีวิตหลังจากเกษียณนะครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับพี่ และก็ทีมผู้บริหารเปิดบ้านย้อยทุกคนครับ นะครับดูก่อนวันนี้ตั้งใจมานะครับ เสื้อของสะบ้าย้อย ยังเก็บไว้อย่างดีรักไม่รักไม่รู้นะครับดูเสื้อก่อน นะครับก็โอกาสนี้ใน พิธีเกษียณอายุราชการนะครับ ก็ขอให้พี่ นะครับจงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรกับน้องๆแล้วก็ไม่ใช่ว่าเกษียณแล้วหายไปเลยโทรหากันบ้างนะครับตั้งวงที่ไหน โทรหากันบ้างน้องก็จะไป นะครับ ก็ ให้ทุกๆคนทั้งพี่และทีมงานสบายย้อย จงมีความสุขกันทุกคนครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ทีพพี่ชายที่น่ารักตลอดกาล ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ทีพด้วยนะคะที่พี่ได้พักผ่อนแล้ว ค่ะประทับใจพี่ทีพมากค่ะตลอดระยะเวลาที่อยู่สะบ้าย้อยนะคะ11ปี พี่ทีพเป็น พี่ผู้บริหาร ที่มี ความซื่อสัตย์ ที่มีความเข้าใจในหลักบริหาร คือการให้ นะคะพี่ทีพเป็นมือบนเสมอพี่ทีพไม่เคยเป็นมือล่างสำหรับพวกน้องๆเลยนะคะพี่ทีพสอนให้ มังคุด เป็นผู้ให้ โดยการทำเป็นตัวอย่างพี่ทีพเป็นแบบ ในความเป็นผู้นำของผู้บริหาร พี่ทีพมีความอบอุ่นในตัว เวลาปรึกษาพี่ทีพ พี่ทีพจะฟัง อย่างตั้งใจ ฟังอย่างเข้าใจ และพร้อม ที่จะแก้ปัญหา ให้ตลอดเวลา พี่จำได้ไหมคะ มีอยู่วันหนึ่ง ที่พี่ ต้องยกหูโทรศัพท์พี่ไม่ได้ยกสินะ พี่ฟังน้องร้อง ตั้งแต่ สะบ้าย้อยจนถึงสงขลา เพื่อรับฟังปัญหาของน้องสาวคนนี้ แต่ อยากจะบอกพี่ว่า เหตุการณ์ในวันนั้น เมื่อ7 ปีที่แล้วมันเป็นพลัง มันเป็นแรงกดดัน ที่ทำให้มังคุด ได้ยืนอยู่ตรงนี้อย่างภูมิใจ ค่ะ ขอบคุณพี่ทีพสำหรับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่มีให้ ขอบคุณพี่ทีพที่คอยดูแลอย่างห่างๆ และวันนี้ เป็นวันที่พี่ได้หยุดพักผ่อนก็ขอให้พี่มีสุขภาพที่แข็งแรง นะคะได้ใช้ชีวิต อย่างอิสระ อยากจะทำอะไรก็ได้ทำตื่นขึ้นมาตอนเช้าพี่ก็ ไม่ต้องไปโรงเรียนแล้วนะพี่ วันนี้นะคะก็ รักพี่ค่ะและจะเคารพพี่อย่างนี้ตลอดไปและรอวันที่พี่จะมาเป็นผู้ทรงคุณวุฒิของโรงเรียนชุมชนบ้านพังควายค่ะบ๊ายบายค่ะ
เมื่อตะวันลับลาฟ้าก็มองมืดมน ทนเงียบเหงา อ้างว้าง เมื่อเธอลาลับไกลกลับอุ่นไอ มิสาง ใจฉันค้างเคียงเธอ รู้หรือไม่ว่าข้างในดวงตาสองนั้น ฉันได้พบความอบอุ่นใจ รู้หรือเปล่าว่าข้างในรอยยิ้มของเธอ ฉันแอบเพ้อละเมอคร่ำครวญ อิ่มอบอวนอายอยากจะบอกสักคำฉันได้ถลำหัวใจ ตกอยู่ในความรัก เมื่อตะวันนิทราฟ้าจะรอพบจันทร์ ฉันจะฝัน ถึงเธอ รู้หรือไม่ว่าข้างในดวงตาสองนั้น ฉันได้พบความอบอุ่นใจ รู้หรือเปล่าว่าข้างในรอย ยิ้มของเธอฉันแอบเพ้อละเมอคร่ำครวญ อิ่มอบอวนอายอยากจะบอกสักคำฉันได้ถลำหัวใจ ตกอยู่ในความรัก เมื่อตะวันนิทราฟ้าจะรอพบจันทร์ ฉันจะฝัน ถึงเธอ